น้องๆคนหนึ่งสอบถามพี่เต้มาแบบพิมพ์มาโคตรยาวเลยนะครับว่าหนูอนุญาตปรึกษาได้ไหมว่าตอนเนี้ยสนใจการเรียนวิศวะไฟฟ้า อยากทราบมุมมองว่าวิศวะไฟฟ้าเนี่ยมันมันเป็นยังไงในการหางานอนาคต แล้วก็หนูมี เล่ามายาวๆนะคือกูอ่านแชทมึงแล้วแหละในมุมมองพี่อย่างนี้แล้วกันนะวิศวะไฟฟ้าเนี่ยมึงจะต้องเป็นคนที่มีความถนัดหรือความชอบทางด้านคณิตศาสตร์ บวกกับฟิสิกส์ที่เกี่ยวกับทางด้านไฟฟ้า เช่น ไฟฟ้ากระแสตรงไฟฟ้ากระแสสลับ สนามแม่เหล็ก สนามไฟฟ้าอะไรทำนองพวกเนี้ยเออคือถ้ามึงเป็นคนที่ได้ลองสัมผัสวิชาพื้นฐานพวกนี้แล้วจะรู้สึกว่าโอ้โหงานมันคือการคำนวณ มันมีการเขียนแบบทางไฟฟ้า มันมีการต่อ workshop simulation หรือมันอาจจะเป็นการสาย coding ที่มันเกี่ยวกับไฟฟ้าอะไรบ้างอย่างเงี้ยเออรู้สึกว่าชอบอ่ะทางเนี้ยเหมาะกับมึงเลย แต่แบบเราบอกข้อเสียก่อนนะ ไม่เหมาะกับคนที่ไม่ชอบคำนวณเลย ไม่ชอบวิชาที่มันเป็นการจินตนาการวิทยาศาสตร์แบบไม่มีไม่มีภาพเห็นจริง ๆ คือที่อะไรวะ อย่างเครื่องกลเนี่ยมึงอาจจะเห็นเป็นเหล็ก มึงอาจจะเห็นเป็นแบบเป็นปูนเป็นไม้โยธาอะไรประมาณอย่างเงี้ย แต่ไฟฟ้าอิเล็กตรอนไหนเฮียมึงเห็นไหมล่ะ มันไม่ใช่น้ำที่วิ่งในท่อ ทุกอย่างมันเป็นจินตนาการ แต่มันมีแบบแผนทักษะและทฤษฎีในการเรียน ซึ่งถ้ามึงรู้สึกว่าโอเค ทางแน่คือใช่สำหรับมึงลองดูได้ แต่ถ้ามึงถามกูว่ามุมมองการทำงานเนี่ยไอ้เหี้ยกูอาจจะตอบให้แบบไม่ได้ถูกใจมึงเท่าไหร่นะ เพราะว่าหนึ่งตัวกูเลยก็คือจบวิศวะไฟฟ้าก็จริงแต่กูไม่ได้เลือกทำงานทางด้านสายนี้ จะตอบจากสิ่งที่เห็นในรุ่นน้องและเพื่อนๆแล้วกันก็คือ มันก็ออกไปได้หลายแบบหลายแนวนะ มึงอาจจะเป็นสายแบบเขาเรียกว่าอะไรออกแบบไฟฟ้าภายในอาคารไอ้พวกนั้นก็จะเป็นสายที่แบบว่าอาจจะต้องไปต่อยอดความรู้เรื่องโครงสร้างเรื่องตึกเรื่องอะไร แต่อันนี้งานหลักๆมันคือมึงทำระบบไฟฟ้าภายในอาคาร หรือมึงอาจจะไปเป็นทางด้านอยู่แบบ power plant อ่ะไอ้เหี้ยง่าย ๆเลย ไอการไฟฟ้าประเทศไทย กฟผ กฟน นะ เอ็ม อี เอ พี อี เอ หรือถ้ามึงอยากจะเป็นเป็นพวกสายโรงงาน แล้วมันก็จะมีแบบ industry เกี่ยวกับไฟฟ้าก็งานทั่วไปแบบแบรนด์ดังๆกูอัพพูดชื่อได้นะพวกอย่างเช่นเฮ้ยโตโยต้าฮอนด้าอะไรพวกเนี้ยผมเข้าได้ไหมเฮียมันก็เข้าได้หมดเลย หรือบริษัทไฟฟ้าดัง ๆ ในไทย บริษัทไฟฟ้าดัง ๆ นานาชาติคือมึงเข้าได้หมดเลย สายงานมันค่อนข้างหลากหลายมาก ในอนาคตมันยังมีอยู่ คิดว่าไม่ได้หายไปแบบเหมือนเหมือนแบบมันโดนทำให้สูญพันธุ์น่ะมันยังมีอยู่ และก็เป็นตัวเลือกที่ดีถ้ามึงสนใจเรียน และนี่คือสายงานวิศวะไฟฟ้าครับ